ตัวตั้งตัวตั้ง
แล้วไปอะไรพี่
เปลี่ยน นี่น้ำมันน้ำมัน power
เป็นน้ำมัน power
เนี่ย
ครับ
ก็น้ำยาหม้อน้ำ
น้ำยามาน้ำ
เย็น
ครับเป็นน้ำยาเราเย็นเลยนะ
เนี่ย
สองอย่างครับ
ก็เช็คน้ำมันเบรก
ครับได้ครับ
แล้วก็เพิ่นไป นี่แบตน้ำเนี่ย
เบสบ่
กับกับหัวแบตแบบ มีอาการสตาร์ทยาก
สตาร์ทยากว่ะ จึ๊บ จึ๊บ อืม เดี๋ยวผมเคาะแบบขี้เกลือออกให้ก็ได้ ลองเคาะขี้เกลือออกให้ก่อน ถ้าเบสขี้เกลือมันขึ้น
อ่าครับผมวีโก้คันนี้นะครับมีอาการสตาร์ทอืดบ่มีแห้งนะครับบ่รู้ว่าจะเป็นที่แบตหรือเป็นที่ใดนะครับจะจะมาลองกันก่อน เอาพี่ อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับช่างเริ่มร้านอะไรสิอ่าเนื่องโดยวีโก้คันนี้นะครับมีอาการถอดขั้วแบตแล้วมันรุดนะครับเฮ้ยขั้วแบตแล้วมันดับนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็แต่พอท่านตีก็ท่านตีนะครับว่ามันจะเป็นที่ไดชาร์จนะครับเดี๋ยวสิเบิ่งสายไฟก่อนว่ามันเป็นที่สายไฟแท้บ่โอเคครับ อ่าแล้วก็มีเบรกมือครับเบรกมือนี่สูงแห้ง อ่าเบรกมือครับ อ่าเบรกมือสูงแห้งนะครับแล้วก็บ่อยู่นํอ่าก็จะเช็คเบรกครับว่าเบรกเบิดหรือ สิตึงสายเบรกมือใหม่นะครับอ่า แล้วก็จะเช็คตัวไดชาร์จนะครับว่ามันพังหรือเปล่าหรือสายไฟขาดนะครับโอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราเช็คไดชาร์จเช็คอ่าสายไฟครับใส่ทองอ่างนะครับบ่ขาดบ่ยังนะครับอ่าแล้วก็ถอดหัวแบตก็ออกปกติก็บ่ดับนะครับแบตอ่าแบตเนี่ยตัวเก่าหกปีนะครับอ่าตัวนี้ซื้อใหม่ได้เลยอ่าจากทางร้านเราไปซื้อมาเองนะครับ อืมแต่ปกติครับคันนี้จบไปที่เปลี่ยนแบตอ่าแล้วก็ไล่ระบบน้ำใหม่นะครับเดี๋ยวกำลังที่ไล่ระบบน้ำนะครับโอเคครับ คันนี้ครับเป็นไล่ระบบน้ำใหม่นะครับเพราะว่าน้ำตัวเก่ามันอยากแดงๆครับอาจจะผสมกับสนิมอ่าตัวนี้เป็นน้ำใหม่นะครับความได้รอเย็นเข้าไปอ่า นะครับไล่ระบบน้ำนะครับในนี้ก็ว่าเปิดแล้ว อ่าคันนี้เพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกหลังใหม่นะครับเพราะว่าเบรกบ่อยู่อ่าบางหันเกือบใส่กำแพงไปแล้วอ่าโอเคครับ ที่ว่าไม่ย้อนใบนะครับ นี่นาๆเลย โอเคครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเริ่มร้านอะไรสิ่งนะครับอ่าวันนี้มีโปรแนะนำนะครับโปรน้ำมันเครื่องนะครับอ่าโปรน้ำมันเครื่องความกรองนะครับ กรองแอร์ครับกรองโซล่าอ่าแล้วก็มีเสือแถมอีกตัวหนึงครับเพิ่มแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าจะทำการ ใส่ลูกค้าเลยเปลี่ยนใส่ลูกค้าเลยนะครับ
อ่าครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกรองโซล่าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ ปิดท้ายอ่างไปแล้วนะครับเราทำการเติมน้ำมัน แล้วก็ถ้าเช็คเบิ่งน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ช่างเพิ่นประกอบเบรกหลังแล้วก่อนก็เอาลงรถลงข้างล่างไปเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ
อ่าโอเคครับผมคันนี้ก็เซ็ตไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโอ้หลายรายการเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นแบตนะครับเช็คพวกเช็คพวกสายฟงสายไฟนะครับอ่าแล้วก็ผ้าเบรกแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับชุดโปรน้ำมันเครื่องอีกได้เสืออีกสองตู้นะโอ้ยอ่าแล้วก็มีส่วนลด อ่านะครับส่วนลดหลายๆอย่างนะครับ อ่ะหลายอย่างครับในบิลนี้มีสิบสามรายการเลยอ่าถ้าไปสนใจนะครับน้ำมันเครื่องเดี๋ยวนี้เขามีชุดโปรโปรโมชั่นของน้ำมันเครื่องนะครับความกกองนะครับเสือ ซึ่งเสียเสือทั้งหมดสองตัวเลยนะครับทั้งน้ำมันเครื่องกับ ชุดโปรกองนะครับอ่าไปสนใจร้านอะไรสิครับผมอ่าซอยไม้ข้านตัวเก่าครับตรงข้ามกับฮอนด้าศูนย์รถเก๋งเองอ่าอาจจะโทรติดต่อครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้าครับผมโดยติดต่อเป็นเพจเฟซบุ๊กครับนัดอะไหล่ซิ่งอ่าขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ